ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมคือคลิปนี้ผมจะไม่ค่อยตัดคลิปแล้วกันนะครับผมเพื่อจะให้ทุกคนนั้นได้รับชมภาพและก็เสียงที่ชัดเจนนะครับผมผมจะพยายามไม่ตัดคลิปแล้วก็พยายามเพื่ออักษรให้น้อยที่สุดเท่าที่ผมทำได้นะครับผมไปรับชมกันเลยเลยครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับโอเคไปกันเลยเอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมในการพบกันในช่อง Bas Channel B กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับในนี้ อี พี เนี่ยฮะเราก็เป็น อี พี ที่เจ็ดสำหรับการเอาชีวิตรอดใน The ใน The The ไม่ใช่ The ไม่ใช่ The เอ่อใน เอาชีวิตรอดนะครับใน อี พี นี้นะครับผมก็กับผม Bas Channel B กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อาจจะพูดพูดนิดนึงเพราะว่า <laughs> พูดผิดแล้วเมื่อกี้นะฮะเราก็พูดไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อจะไม่ให้มันเสียคลิปเสียเวลาขนาดนี้ นะครับใน อี พี นี้ฮะเราก็จะมาก่อสร้างบ้านกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งถ้าใครจำคลิปสองคลิปนั้นได้นะครับคลิปนั้นเจอ creeper ระเบิดสองรอบนะครับซึ่งเราจะต้องออกตามหา creeper ให้มันเจอแล้วก็จะฆ่ามันทิ้งนะฮะซึ่ง เอาจริงนะ creeper มันอะมาระเบิดบ้านเราเว้ยแล้ว ไอชิบหายคือกำแพงกับเออคือกระจกอะเรายังไม่ได้ทำใช่ป่ะแล้วกระจกเรายังหาไม่เจอเพราะฉะนั้นไอตรงเนี้ยมันเวิ้ง แล้วมันเดินเข้ามาเฉยแล้วเดินเข้ามาบุ้ม ตายสองรอบนะฮะก็เลยเห็นเลเวลต่ำขนาดนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะคือ creeper มาระเบิดบ้านไอชิบหายคือ กว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาได้เนี่ยด้วยหยาดเหงื่อของเราเนี่ยทำไงเฮ้ยมาระเบิดบ้านเราเฉยเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครได้ยินเสียงเกมในนี้นะฮะคือฝนมันตกนะครับผมแล้วก็มีวิลเลเจอร์เดินเล่นๆนะครับแล้วก็ตัวอะไรวะอ๋อ แล้วก็จะมีซอมบี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ในตอนนี้นะฮะเราก็อัดคลิปอยู่ที่โรงงานนะครับคือ ปกติเราจะอัดคลิปที่บ้านใช่ป่ะแต่ว่าในวันนี้ก็คงอัดคลิปที่ที่โรงงานก็เป็นส่วนใหญ่แล้วแหละเพราะว่าเรามาทำงานเนี้ยแล้วก็มีเวลาตัดคลิปก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเป็นส่วนตัวกันมากนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวเราขอนอนกันดีกว่านะครับเพื่อจะให้มันเป็นการเสียคลิปเสียเวลาขนาดนี้นะครับผม ช้าแล้ว <laughs> นะฮะแล้วก็รอฝนหยุดก่อน อ่าฝนหยุดแล้วเว้ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปล่าของกันต่อซึ่งเรามีไม้แล้วเดี๋ยวเราจะทำอันนี้เลยแล้วกัน ทำสลับนะฮะ ส่วน เดอะจอห์นมอนี่ก็คือยังเดินหน้า อี พี อยู่เดิมนะครับแล้วก็อาจจะมีการอัปเดตเกิดขึ้นนะครับในอนาคตซึ่งตอนนี้เราก็ทำอย่างละสิบ อี พี ซึ่งทำไมถึงทำเยอะขนาดนั้นเพราะว่าการที่เราจะทำให้มันครบ อี พี หรือว่าจะทำให้มันแบบรวดรัดทันใจ สิบ ยี่สิบ อี พี ขึ้นไปเนี่ยมันจะเสียเวลาคลิปของแต่ละ แต่ละเอ่อ แต่ละอย่างอ่ะมันจะได้แบบไม่ไม่เสียเวลาขนาดนั้นนะครับมันก็เลยจะแบบ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้แหละคือ The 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 John Mon ก็สิบ อี พี The เดอะต่างๆอีกสิบ อี พี แล้วก็ เอาชีวิตรอดนี่ก็อีกสิบ อี พี ก็คือการลงคลิปของผมในตอนเนี้ยคือผมลงคลิปแบบ เอาความเอาความสะดวกสบายของเราเป็นหลัก นะครับคือเอาเอาความสะดวกสบายของผมเป็นหลักมากกว่า นะครับมันก็เลยต้องออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอปูสแลบก่อนซึ่งจะพอไหมเนาะไม้ ไม่พอไม่พอมีลั่น yes พอแล้วเว้ยนี่แหละบ้านเราสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราไปหากระจกก่อนซึ่งเราต้องไปออกหาทรายในประเด็น นะฮะ ทรายที่ว่าเหรออยู่ตรงไหนเนาะทราย ทรายอุ มาว่ะ มีมาเว้ยเดี๋ยวเราออกไปทางนู้นดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราต้องข้ามภูเขานี้ไปนะครับซึ่งโอ้เฉียดบิวเกนว้าว fuck you เอาดาบไม้ดีกว่ามาสู้แบบศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมานี่มามานี่มาเอาดาบพังอีกแม่งเลยอ้าเออเจ็บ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 โอ้ตาย เป็นไงล่ะ สุดยอดปะล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาทรายกันดีกว่านะครับผม ก็ในการเดินทางครั้งนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ให้ได้นานนานที่สุดเท่าที่ผมทำได้นะครับก็คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยตัดละกันนะครับผมเพื่อจะให้ทุกคนได้ชมอรรถรสความเป็นจริงว่าผมตัดคลิปแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่ตัดคลิปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าผมไม่ตัดคลิปมันก็จงเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเคขอลงแล้วกันเนาะลงแบบช้าๆ เออ เจ็บเลยโอเคเดี๋ยวเราไปหาทรายกันดีกว่านะครับผมซึ่งอาจจะเดินทางไกลแสนไกล เหมือนอย่างที่วู้ทราย เจอละ โอ้โหตรงนั้นเป็นเยอะใช่ไหมเลยเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่านะฮะเจอละยังไง เออทรายเว้ย แต่ต้องมาก่อนก่อนจะมืดนะเพื่อไม่ให้มันเพราะตอนนี้เราไม่ได้เอาอาหารมาเลยนะไม่เชื่อลองดูดิ <laughs> เอามาแต่ไม้เดี๋ยวไอชิบหายโอเคเดี๋ยวเรา ไปเอาทรายก่อนดีกว่านะครับผม คลิปนี้ที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากตัดหรือแทบแทบจะไม่ค่อยตัดเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับชมความจริงที่ว่าถ้าผมไม่ตัดคลิปแล้วมันจะเป็นยังไงซึ่งผมเคยลองแล้วก็ได้หลายร้อยวิวอยู่นะ <laughs> ได้หลายได้หลายสิบวิวอยู่นะมันก็คือแบบถ้าไม่ตัดแล้วมันจะดีมากเลยนะครับผมโอเคมาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทรายกันดีกว่านะครับผมรู้สึกว่านี่เนี่ยเป็นบั๊กมั้งเนี่ยแม่งอยู่บนทรายได้ไอชิบหาย เฮ้ย มันเป็นทรายนะเฮ้ยมันอยู่บนอยู่บนนี้อยู่บนนี้ไม่ได้นะเว้ยทรายมันต้องอยู่กับพวกตะบองเพชรสิเฮ้ยไหนแม่งทำไม ไอ้เหี้ย โอเค โอเคปั๊บปั๊บปั๊บอ่า โอเคเราได้ทรายน่าจะจำนวนมหาศาลมากพอละเราได้สามสิบเอ็ดอันเลยเว้ย เดี๋ยวเราขอเพิ่มสักนึงจะได้ stack นึงไปเลยนะฮะก็คือหกสิบสี่นั่นแหละ ที่ผมพบชอบพูดว่า stack หนึ่งก็คือความหมายก็คือหกสิบสี่ก้อนหกสิบสี่ชิ้นหกสิบสี่ item อย่างเงี้ยก็คือ มันจะพูดไปเป็น stack หนึ่ง stack หนึ่งพูดมาตลอดอะถ้าผมพูดผิดหรือว่าถ้าผมใช้คำศัพท์ คำศัพท์ผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมหรือถ้าใครอยากแนะนำเกี่ยวกับการใช้คำศัพท์ในไหมครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็แนะนำได้ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็คือแนะนำกันได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมจะต้อง นี่ก่อนเอา เอาลงผิดแม่ง โอเค ปึ๊บปั๊บปั๊บอ่าใส่ละ โอเคเดี๋ยวเราโอ้ trident ไปแล้วโว้ย trident น่ากลัวนะบอกให้นะคือ trident อ่ะมันเป็นตัวละครอย่างหนึ่งใน Minecraft ที่ตีหัวใช้ได้กว่าอ่าแวร์เลสตัวอื่นๆ <laughs> หูแวร์เลสเนี่ยกับอันนี้เลยโลกิชิบหายคือไอ้นี่อะไรวะมันเป็น monster ตัวหนึ่งใน Minecraft ที่โหดนะฮะเพราะว่ามันมี trident อยู่ในมือแล้วมันมี trident อยู่ในมืออาวุธหลักสำคัญมันก็คือ trident หรือว่าตีสูตรนี่แหละซึ่งถ้าเรามันตีเราเราว่ามันเจ็บนะแล้วมันจะตีเกือบครึ่งหลอดอ่ะหรือถ้าตอนนี้เรามีอาหารหรือแค่เนี้ยแล้วก็เลือดอยู่แค่เนี้ยมันก็จะแบบตีเราตายอ่ะ <laughs> พูดง่ายแล้วกันคือตีเราแปะเร็วแตกนะฮะพูดง่ายแล้วกันครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับก็จะเดินทางไปคุยไปแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้ที่ผมลงคลิปแบบต่อเนื่องนี่ก็คือผมมีเวลาลงนะครับคือผมก็อยากทำคอนเทนต์ให้มันดีที่สุดเพราะตอนนี้คือถ้าผมปล่อยช่องปล่อยช่องไว้ร้างขนาดเนี้ยมันก็ไม่มีทางที่จะได้ดังใช่ปะล่ะผมก็เลยต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้วกันนะครับผม โอเคเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราเออ what the อ๋อทางนี้ <laughs> ชอบเดินผิดทางอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันเฮ้ยตัวขอดูขอไปดูในบ้านก่อนเผื่อมีของอะไรอยู่ในบ้างเพราะว่าผมยังหาสำรวจของหมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่ครบเลยนะจริงๆเพราะทำแต่บ้านหลังนู้นอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวเราลงไปก่อน โอ้แต่สูงน่าดูเลยวะ ถ้าแตกที่ตายเลยนะบอกให้ อ่ะโอเคนะละอึ๊บอืมวิ่ง อี พี นี้อาจจะสั้นนะเพราะว่าบางทีผมขี้เกียจตัดแล้วก็ขี้เกียจไปอัปโหลดแล้วมันนานอ่ะมันก็เลยใช้เวลานานขนาดนี้ก็เลยแบบเออทำไปโหลดไปอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับผมอีกอย่างผมก็จะทำงานแล้วด้วยนะครับก็จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเผาไม้กันเอ้ยเผาเผาทรายกันซึ่งได้มาทั้งหมดหนึ่ง stack กับอีกเก้าก้อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องหาถ่านก่อนซึ่งมีถ่านไหมมีจ้ะมีเว้ยมีถ่านแล้วก็อันนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเผาถ่านไปเผาทรายเผาทรายให้เป็นกระจกกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วก็อีกเตานึงแล้วกันนะฮะเมื่อจะได้มันไม่ต้องแบ่งราคานี้โอเคนะครับผมตอนนี้ก็คือระหว่างรอให้ทรายมันได้ใช้งานทั้งหมดหกสิบสี่ก้อนอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับอาจจะครู่ใหญ่เลยแหละนะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับผมโอเคนะเราก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับผมเจอพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ yeah.